สะกดสิครับ
หอไอไหไม่ไม่โทรให้ ขออำขำขอ
หืม
ไอไข่
หืมสระเดียวกันนะลูกสระ
ขอไอไข่
สระเดียวกันเห็นไหมครับ
สอ
สระเดียวกันเห็นไหมครับ
เรา ขอเอาเขา ไม่ไม่โทรเข้า
ใช่ครับ คือ คืออะไรครับ
หอไอไห ไม่ไม่โทรให้ให้เข้า
ถูกต้อง
ให้เข้าคืออะไร
ก็อนุญาตให้เข้าครับ
ให้เข้าเหรอให้เข้าบ้านเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
ให้เข้าบ้านจนตัวแตกเลย
<laughs> อ่านไปอายเขา
ให้เข้า ให้เข้า อันนี้เหรอครับ
ใช่อ่านไปครับ
สอ ไอใสไม่โทรไส้ เรา
ถูกต้อง
ไส้เรา
ครับผม
ไส้เราคืออะไร
เนี่ยไส้เราที่อยู่ในลำไส้เนี่ยที่อยู่ในกระเพาะในพุงเนี่ยเรียกว่าไส้
ไส้เรา เอา เอา สอ ไอใสไม่ไม่เอกใส่ เอาใส่ ตี ตี มือ ตี ขอ ไอไข่ ไม่โทรไข่
หืมไม้อะไรครับ
ไม่ไม่เอก ไข่
ขอไอไข่ไม่เอก
ไข่ ไข่
อืม
ตีไข่ ตีไข่ป๊ะป๊ะ
อืม
ขออีขี่ไม่เอกขี่
ไม้
ไม่โทรขี้
อืม
หอ
หืม
ถอ เอาเถา ไม่ไม่โทรเท่า ขอ ทอ
อ่านว่า
ไข่เข้า
อืม ขี้เถ้า
ขี้เท่า ขี้ เท่า เผาผอ เอาเผาไม่ไม่ ไม่โทเผา ฝอ
น้องมาหาแม่ก่อน
เอาเฝาไม่เอกเฝา
อ่ะมันมา
ไม้เอกเผา
มาฉีกให้แม่เร็ว
ไม่เอกเผา ทอไอไทย
น้องมาฉีกให้แม่นี่
เผาไทย เผาไทยเผาไทย พอ ฝอ เอาเฝาไม่ไม่โทเฝ้า ขอไอไข่ ไม่ไม่โทไข่ เฝ้าไข่ ตี ขอ อาขาม ขอเอาเขา ไม่เอกเข้า
ไม้เอก
ไม่โทเข้า
ไม้เอก
เข่า
เข่า
เข่า พ่อครับใกล้จะจบแล้วเหรอ
ครับอ่านไปเรื่อยๆครับผมเก่งอยู่แล้ว
หอ อาหาไม่เอกหา
หืมหอ
อาหา
หอไม้เอก
หา
อันนี้ไม้อะไรครับ
ไม่ไม่โทห้า
ถูกต้อง
ไม่ห้า ตี
<laughs> อ่านสะกดสิครับสะกด
ขอ เอาขอไม่ไม่เอกคอ
อันนี้ไม้
ไม่โทข้อ
อืม
ห้า ข้อ
ครับผม
ไม่ใช่หกข้อเหรอเนี่ย
ใช่ห้าก็ อันนี้ผมกินพิซซ่าไปสามชิ้น
ไม่ใช่ห้าชิ้นเหรอ
ไม่ใช่ห้าชิ้นสามชิ้นพ่อกินแค่สองชิ้นแม่กินแค่ชิ้นหนึ่ง หนูกินคนเดียวสามชิ้น
โอ้
สามสี่สามสี่
โห
เกือบสี่ชิ้น
ผมสรุปเลยครับเมื่อกี้
ใช่ ใช่แล้วผมก็ขยันเก่งมากผมกินเยอะแล้วผมก็มาอ่านหนังสืออ้าวครับถึงไหนแล้วห้าข้อแล้วครับ
เก่งไหม เก่งมากเลยอะ
ห้าข้อแล
เวลากินพิซซ่าแล้วเก่งมากมาก
้ว
สมกับราคาที่จ่ายอยู่
อ่ะต่อไปครับ
สอไอใส ไม่เอกใส่ ขอไอไข่ไม่ไม่เอกไข่ ใส่ไข่ ผอ ฝอ ไอไฟไม่ไม่เอกไฟ ดีไฟดี
ครับ
มี ผอ ไอไผ่ไม่ไม่เอกไผ่ มีไผ่
ถูกต้อง
หนีบมือเลยเหรอนิว
ขอไอไข่ ขอ
หนีบคอ
ขอ ขออขอไม่เอกขอ
ไม้ไม้อะไรครับไม้อีกทีหนึ่ง
ไม่โทข้อ
ครับ
ให้ข้อ
ใช่ไขข้อ
ไขข้อ
ครับ
คือทำผิดไขข้อเลย
<laughs> ไขข้อก็คือ
ยางมัดผม
เป็นเป็นมันเป็นของเหลวระหว่างกระดูกเขาเรียกว่าไขข้อ
ไขข้อเลยอ่ะ
เนี่ยของเหลวที่อยู่ระหว่างกระดูก เรียกว่าไขข้อ
ผีกระดูก
<laughs> อ่ะเลยอีกสาอ่าต่อเลยครับ
ไขข้อ ไขข้อตรงนี้เลย
ใช่ครับใช่
ไขข้อ
มาเอามาเอามาเอา
ทอ อทอไม่เอกทอ ทอ พอ แอแพทอแพ กอเอเกไม่ไม่โทเค
หืม ตอกอสระ
กอ แอแกไม่โทแก
สระอ่า
หอ หอหออหอมโทห้าแก้ห้า
ไม้เอกแก้แก้อะไรครับไม้เอกไม้
แก้ ไม่โท
ไม้
ไม่เอก กอ
หออ
กอ เอเก ไม่
กกอแอถูกแล้ว
ไม่ กอแอแกไม่โทไม่โทแก้
ครับ
หอ
ถูกครับ
นกฮูกค่ะ
ใจ ผอ
หืม
อ
หืม
ฝออฝอไม่ไม่โทฟอ
ไม้อะไรครับไม้อะไร
ไม่เอกฟอ
ฟอ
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 ใจฟอ
ครับเก่งครับอ้าวผมผมชื่ออะไรครับ
เด็กชายธรรมชาติธรรมเมือง
โรงเรียนอะไรครับ
บรรณวิทย์ห้องครูส้ม
เรียนกับใคร ห้องครูส้ม ตบมือตัวเองหน่อยครับ